สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็มีผู้ใจบุญใจกุศลนะคะ เดินทางมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ก็มาเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม กำลังจุดธูปเซ่นไหว้นะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ
សៀមផងទៅសៀមមើលចូលមានលេខផងអីនេះ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขกับคุณลุงกันนะคะ เพราะว่า คุณลุงก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ก็ จากการเขย่าเซียมซีนะคะ
អញខ្ញុំមិនចេះដូននឹងទីហើយ
อ๋อออกแล้ว ได้ตัวไหนเนาะอุ้ยคล้ายๆสองห้าเลย ใช่ไหมคะคุณลุง
สองสาม
สองสาม
อืมสองสาม
สองสามสอง
โอ้สองสามเนาะ
สองสามจ้ะ
จ้ะ
สองโอ้ยนี่ สองสาม
สองสามค่ะคุณลุง
สองสาม
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะคุณลุงก็
อ่ะคะแนนสามพอ
ขอโชคจากเซียมซีก็ได้ ได้ใบที่ยี่สิบสามนะคะ ท่านผู้ชมคะเป็นตัวเลขที่สวยมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ
สาธุอืม
ก็น่าลงทุนนะคะ
นี่ฮะ
เพราะว่าวันนี้คุณลุงก็มาขอเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้โชคดีนะคะ คุณลุงค่ะโชคดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า ចង់បានជោគជាហើយណាក់ម្នងទៅ
ค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณลุงกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ จากก้อนหินนำโชคนะคะ เห็นไหมคะคุณลุง
ไม่เห็นเลย
อ๋อจะต้องใจเย็นๆค่ะ งวดก่อนตัวเลขก็เข้าค่ะ จากเห็นนำโชคค่ะ
อืม
จากห้าแปด
โอเคอันนี้ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเลย
อ๋อ เมื่อกี้คุณลุงดูจากเรือได้ตัวไหนคะคุณลุง ห้าห้าอ๋อ
ขึ้นเห็นทั้งสองลำเลย
เห็นทั้งสองลำ
อืม
ทั้งลำที่หนึ่งและลำที่สองก็มองเห็นเป็นห้าห้า
อืม
อ๋อค่ะแต่ว่าจากก้อนหินก็ไม่เห็นตัวเลขใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเลย
อ๋อค่ะเดี๋ยวแอดขอส่องหน่อยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะว่า จากก้อนหินนำโชคท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่า คุณลุงก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าคุณลุงก็ได้จากเรือ สองตัวนะคะก็คือห้าห้านะคะ ตรงนี้
Mulai lagi dulu matin pan.
เหมือนเลขหกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
Di kendriai.
ตรงนี้ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นเลขหกนะคะ
Ini yang mede na pah pah yang ting mo di pi ru lo du na.
ข้างหน้าตัวไหนเนาะ ถ้าไม่เลขห้าก็เลขเก้านะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นเก้า
Kayak perlu mi roi buku kau kenal.
หก หรือไม่ก็ห้าหกนะคะ ท่านผู้ชมคะ
Nak mi roi buku ru na. Kau kenal.
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
Entah nak dia nak muda.
ส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแอดจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ
ลำเลย
เอ้ย มาพูดเกียก็เอ็ก ดูไรก็เอ็ก
ช่วยกันส่องดูนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า เมื่อกี้แอดก็มองเห็นจุดเดียวนะคะ
โอมนี่ลูกลูกเขาพักกาแฟแดน
แอดไม่เห็นตัวเลขเลยค่ะเห็นจุดเดียวนะคะ
ตามคือตะบนหมูตะบน
เมื่อกี้เห็นตรงจุดไหนเนาะ
คือตามอง
มาดอมเตะกันนะมากระเดียกับเยอะ
มาทำบ้านเฮ้ยมันเพลงไป เจ้ามาเจ้ามาเต็ม แต่จะนุ่ม
แอดหาไม่เจอแล้วค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นตรงจุดไหนแล้ว เมื่อกี้แอดก็มองเห็นเป็นห้าหกในจุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะเห็นเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นเลขหกนะคะ ข้างหน้าถ้าไม่เลขห้าก็เลขเก้านะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น ห้า หกหรือไม่ก็เก้าหกนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะจะได้ ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขจากลูกมะม่วงหล่นนะคะท่านผู้ชมคะจากวัดเรือล่มนะคะ ไหนคุณพี่เห็นเป็นตัวไหนคะพี่
หกแปดหรือหกสามนี่แหละค่ะตรงนี้เลขหกตรงนี้เลขแปดเลขแปดหรือเลขสามนี่แหละ
อ๋อ โอ้ใช่เนาะ
จ้ะ
หก
สองตัว
หกแปดหรือไม่ก็หกสามเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่าการมองการส่องของแต่ละสายตาก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
แปดกับสามก็คล้ายๆกัน
แต่ว่าในสายตาของคุณพี่ก็มองเห็นเป็น
หกแปด
หกแปดหรือไม่ก็
นะคะ หกสาม
หกสามนะคะ หล่นเมื่อไหร่คะพี่
เมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้าจากต้นที่เคย
เมื่อเช้าเนาะ อ๋อเพิ่ง
ให้ให้เลขเด็ดๆนะคะ
ค่ะเพิ่งหล่นเมื่อเช้าเองเนาะเพราะว่ามะม่วงก็มีหลายลูกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า
ใช่ แต่ว่าต้นนี้
ต้นนี้ก็เพิ่ง
ได้บ่อย <laughs> บอกหวยบ่อย
ได้บ่อยค่ะแต่ว่าลูกนี้ก็หล่นมาเมื่อเช้านะคะก็ ในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่า
เป็นแนวทางเนาะ
น่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
เป็นแนวทางเนาะแล้วแต่ใครจะชอบหรอกแต่เลขสวยไงหกแปดหกสามตามไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ
ใช่เนาะ จ้ะ จ้ะ
เห็นชัดมากเลยหก
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะหมุนดู ให้ เอฟ ซี ดูว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะ
หก ชัดเนาะชัดชัดอยู่หกแปดหกสามนี่แหละ อืม
แต่ว่าคุณพี่เห็นเป็นหกแปดกับหกสามเนาะ
นอนจ้ะ
แอดจะลองหมุนดูนะคะว่า จะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่าการส่อง ก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ แอดเห็นตรงไหนแล้วเนาะเมื่อกี้เนี่ย
ศูนย์หกหกศูนย์นั่นบอก
รถย้ายใหญ่มาสองคน โอ้ยเลยชุดโนอะไรยมสลังไอ้นะก็ตามอยู่จังหวะนี่ยมติ้งห้อยนะติ้งราโบ จ้าเขาติ้ง
เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า แอดก็ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ เห็นแต่คุณพี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ตรงจุดดำๆโอ้ตรงดำๆตรงนี้ใช่
อืม อืม
ที่แรกที่แอดว่าเนาะ
อืม หกศูนย์ศูนย์หกหรือเก้าอะไรนะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ในสายตาของแอดก็ว่าเลขเก้านะคะ ข้างหลังเป็นเลขหกนะคะ แอดก็มองเห็นเป็นเก้าหกนะคะท่านผู้ชม
ยมทางคุยน่ะไหม <laughs> ก็เลยยมยมมาเตรโอ้ยมคุยเตรมือกิน
ตรงนี้เป็นตัวไหนเนาะ
โอ้ย
หรือไม่ก็น่าจะเป็นเก้าหกหกนะคะท่านผู้ชมคะ
ฮะ ตัวมูเฮย
ในสายตาของเอสเอสคิดว่า ถ้าสามตัวก็เก้าหกหกค่ะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับเอสไหมคะ หรือว่าจะเห็นแตกต่างกันก็คอมเมนต์เข้ามานะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าตัวเลขจากลูกมะม่วงจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ ตรงเจ้าพ่อต้นพอกนะคะ
เห็นไหมเนี่ย
ตรงนั้น
เดี๋ยวโทรกลับจ้า นี่เห็นปะ เห็นไหมเนี่ย สามสองตัวอยู่ข้างบนแล้วก็ ห้าอยู่ข้างล่าง
อ๋อมองเห็นเป็นสามสองตัวสามสาม
สามสามห้า
สามสามห้า
เห็นปะ
แอดไม่เห็นเลยค่ะพี่
อ้าว
យើងតែ
เอาโชคกับคุณพี่ค่ะ
នេះ បើបើយើងមើល ក៏
ไม่เห็นเหรอ
តាម
จ้ะนายคุณพี่ชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
แอนชี้ดิ <laughs> เนี่ย
สาม สาม
สามห้า
อ๋อมองเห็นเป็นสามสามห้า
เห็นยังใช่
នេះ ចាញ់លេខសាម
ใกล้ๆค่ะ อืม
ใกล้ๆกันสามเรียงกันเลย
จ้ะ
នេះ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ចាញ់លេខ សាម
นี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็เลขสาม
លេខ សាម
อ๋อ จากเจ้าพ่อต้นพอกก็มองเห็นเป็นสามสามห้าใช่ไหมคะ
จะเอาห้า ก็ก็ถ้าจะเอาห้าก็นี่
อันนี้อะไรอ่ะแม่
นี่ มานี่มานี่ห้าเลขห้า
นี่ เห็นไหมฝั่งฝั่งนี้ก็สามห้าเหมือนกัน
นี่นี่เลขสาม
อ๋อ ตรงนี้ได้สามตัวเนาะคุณพี่เนาะ
แต่ถ้าย้ายนี่เกิดเลขห้านะ
จ้ะจ้ะ
สามตัวก็คือสามสามห้านะคะ
นี่ไตรมันเกิดเลขห้านี่อันนี้เลข
จ้ะ
ท่านผู้ชม
สามวัดเข่ง
ก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้าน
นี่นี่นี่เลขสาม
จะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่า
เลขห้า
วันนี้คุณพี่ก็มาขอแล้วก็มองเห็นสามตัวนะคะ คุณพี่เดินทางมาจากไหนคะพี่
จากไหนแม่
จากบ้านโคกปืดจ้า
บ้านโคกปืด
จ้า บ้านโคกปืดคนหนึ่งมาจาก
อ๋อ
ห้วยเสนง
กรุงเทพอืมมวยเสน่ห์สองคนอืม
อ๋อจ้ะเคยมาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมาหรอกแม่ขนาดแม่ยังไม่เคยมาหนู
อ๋อ
อยากมา
พากันหลงทางไป
จ้ะ
เฉย
นู่น
อ๋อ
อืม
ๆอยากมาเฉย
ก็มาขอเป็นครั้งแรกเนาะคุณแม่เนาะจ้ะ
อืมเพิ่งมาไม่เคยเข้ามาในวัดเลยต้องนู่นต้องลงทางไปโน่นต้องทาง
จากเจ้าพ่อต้นพ่อก็เห็นสามสามห้านะคะก็
ๆนี่ฝั่งนี้ก็สามห้า
จ้ะโอ้เขาให้ตัวเดียวกันเนาะคุณพี่เนาะ
ตัวเดียวกันเลย
จ้ะ ก็ลองตัดหน้าตัดหลังดูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ เผื่อว่าเจ้าพ่อจะประทานโชคลาภให้นะคะ
อืมถ้าคุณพ่อประทานโชคลาภให้จะได้ช่วยทำวัดทำอะไรอืม
จ้า ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับคุณพี่กันนะคะ
เห็นไหม โพรง โพรงนะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
โพรงปะ เห็นไหมโพรงแม่เห็นไหมโพรงอ่ะ
บรง อืม
โพรงข้างใน
ก็ได้แบบตรงกันนะอืม
อืมใช่ใช่ใช่